อ่ะวันนี้เพิ่งเจอนะครับในเซเว่น อันนี้เขา เอามาสักพักแล้วมั้ง เป็น special set นะครับของแสงนำทางสเตลล่าโปเกมอนมันจะได้ มีใบ โปรโม อยู่สามแบบนะครับ ก็เลยซื้อมาอย่างละซองแล้วกัน เดี๋ยวมาลุ้นว่าจะได้อะไรเด็ดๆจากไอ้สองซองนี้เปล่า ขายอยู่ที่ เก้าสิบแปด บาทนะครับ ก็คือราคาปกติ เพราะว่าซองละ สี่สิบเก้า อยู่แล้ว แต่ว่าเราได้การ์ดโปรโมเท่านั้นเอง ก็เลย สำหรับใครอยากจะสะสมหรืออะไรนะฮะ การ์ดโปรโมก็ ขาดไปเนี่ย แพ็คดีอีก เดี๋ยวผมฉีกตรงกลางนี่เปล่า ตรงนี้มันเป็นเหมือนเส้นประให้ฉีกเลย ลองกรีดตรงกลางดูนะ เผื่อมันจะเอาข้างออกข้างแทน เพราะว่ากรีดข้างบนแล้วไม่ขาดนะ ไม่ได้เฮ้ย วิธีเอาออกจากซอง ซองพลาสติกนี่ก่อน หืม เฮ้ยโหเหนียวอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย พี่เหนียวไปไหนเนี่ย ผมกลัวมันไปโดนซองไง เดี๋ยวต้องค่อยๆ ไม่งั้นเอากรรไกรตัดน่าจะดี ทำไมมันเหนียวจังวะ แยกออกมาแล้วเนี่ย เอาออกข้างเลย ดีกว่าไหม โปเกมอนห้าใบนะครับ นี่ เอามาอย่างนี้เลย อ้าว อันนี้ติด อีก โอ้ ยาก อือหือ กรีดแล้วกรีดอีก เฮ้ย กลายเป็น กลายเป็นยากซะงั้น ต้องตัดพลาสติก ข้างนี้ออก อย่างแกะยาก ได้แล้ว โอ้โห เอาออกด้านข้างนะ นี่ ข้างหลังได้ใบอันนี้มาอัน การ์ดแข็งนะครับ การ์ดรอง แสงนำทางแห่งสเตลล่า แล้วก็อันนี้เป็นใบโปรโม เป็นตัว ฮิมานี ตรงนี้ก็จะเขียนว่าแสงนำทางแห่งสเตลล่า เป็นการ์ดโปรโมนะครับ มาดูว่าได้อะไรวะ นี่ได้ของดีก็มีนะเหมือนถูกหวยได้การ์ดทองอะไรก็มีนะ มาดูด้วยว่าเราจะยังไง แกะให้ดูไปเลยดีกว่าว่าได้กันอะไรดีๆหรือเปล่า โอ้โหขาวล้วน โอโนนโด ยาดงนะฮะ ยูยโหมาเป็นฝูงแล้วเนี่ย คิวเรมและ อาคามัตสึ เนี่ยได้การ์ดขาวล้วน แหมขอ เอส เอ อาร์ อะไรบ้างดิ การ์ดทองนะ ยู อาร์ เชี่ยขาวล้วน อะไร คิวะคิวะวา คามิชู คามุคามิ ทรัมเป็ตแก้วและฟูไร โอ้มาดู ซองที่สอง กรีดแบบเกือบเกือบโดนซองเลย กดเน้นๆขาด ฝั่งนี้ด้วย ฉีกอย่างนี้เลย อันตัวนี้ได้ โท โทเกะเดมารุด้วย แกะยากยาก ต้องละเมียดละไมนิดนึง เดี๋ยวมันไปกินเนื้อซองการ์ด งานฝีมือเลย เฉย ออกไหมโอ้โหติดเปลือกบานเลย กรีดเน้นๆ ขาดไหมเนี่ย โอ้โห มันมีตะเข็บตรงกลางนะ อ่ะ ไอ้ขาวๆนี่อะไรใบนี่ไม่เอา โอ้ขอดีๆบ้างดิแหมทองเทิงมีให้บ้างไหมเนี่ย ได้การ์ดขาวโอ้โหเท่ อาร์ เอส อาร์ อะไรบ้างมีไหมเนี่ยเผื่อจะดวงดี โอ้โห แม่งขาวล้วนมาเอาเนี่ยไม่มีแล้วมั้ง ยาโทโมริ สลิมันคัดได้ไงอะมาอิกะ ปริหารยามราตรีอมาโทล่า ใครบอกได้ของดีวะ อาร์ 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 ไม่ยังไม่ได้เลย ได้แต่การ์ดโปรโม เอาขาวมายำหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีจริงเนี่ย เอ อาร์ อะไรก็ไม่มีฮะ แกะให้ดูเลย คิบาโกะ ปาสุรุ เกลือล้วนๆยำซัม อีเวลทอล เนี่ย โอเกมารุ แบบเดียวกันนะครับ แต่อันนั้นเป็นโปรโม โอ้ ไม่ ไม่เห็นจะได้อะไรดีๆเลยครับ กรีดแบบเน้นๆ อันนี้เป็นตัว โมคุโรนะฮะ อย่ามาหวังว่าจะได้อะไรดีๆนะไม่มี ไม่มีจริง เปิดให้ดูเลย ขาวล้วน โอ้ อายไม่ให้กูเลย แม่งจริงๆ น่าจะอย่างน้อยได้ อา สักใบก็ยังดีนะ ที่ออกแบบนี้ก็ ไปซื้อสุ่มเอาจากกล่องดีกว่า แต่นี้เราซื้ออยากได้การ์ดโปรโมเท่านั้นเอง เอามาลองแกะให้ดูกันเลยนะครับว่ามันได้อะไร อย่างที่เขาโม้กันหรือเปล่า ได้การ์ดทองการ์ดอะไรวะไม่น่ามีอ่ะ ดูส่งมาสองอันแล้วนี่ โอ้ซองเหนียวเหนียว พี่เหนียวเดี๋ยวการ์ดก็งอ พี่จะเหนียวไปไหนวะ โอ้โห ขออนุญาตกรีดดีวะ เปิดบนเลย ดู เอาออกข้างบนก็ติดอีก อะไรของเองวะ ออกยากออกเย็นให้มันเป็นการ์ดทองหน่อยเด้ เนี่ยไม่มีเลยฮะขาวล้วน ทริมเมียน กีเกีย มาคินคานิ ดี เอ็น ซี ไบรอา เนี่ยขาวล้วน โอ้โห ไปซื้อกล่องลุ้นกว่า โปเกมอนยังเหลือหน้ากากจอมลวงตาอีกกล่องครับ ผมต้องแกะ เนี่ยไม่ได้เลยเลยครับ ขาวล้วนครับ สามซอง นิวล่า นุยโคกุมะ มันแย่กว่าเราไปสุ่มเองดิ เฮลกา นีโอแลน เอ็นนิว คือไปซื้อเอาที่จากกล่องดีกว่า ไอ้ก็อันนี้ไม่ได้เลยเลยครับ นี่พิสูจน์ให้เห็นไว้เลยครับ มันไม่มีหรอกครับ ไอ้ทองเทิงอะไรที่คนเอารูปนะ น่าจะโม้ ถ้าแน่จริงก็ต้องแบบแกะให้ดูเลยนะฮะ ต้องแบบทำคลิปแกะให้ดูสดๆเลย เออ มันได้จริงหรือเปล่า ไม่งั้นคนอาจจะมาทำเอารูปมาขิงอะไรเงี้ย อย่าไปเชื่อครับ ซื้อเน้นเอาอันนี้ดีกว่า เน้นเอาโปรโมไป สบายใจฮะ ไม่จะไปลุ้น <laughs> ที่เหลือขาวหมด โอ้ my god แต่ชุดนี้ผมคงนั่นแหละ อาจจะพอแค่นี้ก่อน อืม ได้ยาก ใบดีๆก็ไม่ค่อยมี ที่แพงแบบหลักพันอะไรเงี้ย พันสองพัน ไม่น่ามี ไม่คุ้ม มาง่ายๆ ไป